ครับสำหรับในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็ได้พูดถึง สมมุติสงฆ์ไปแล้วนะครับ ว่าพระสงฆ์ที่เขาได้เรียกกันว่าสมมุติสงฆ์นั้นหมายถึงใครบ้างนะครับ และ คู่กันกับสมมุติสงฆ์ก็คือเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ยก็คือใครบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงความเป็นพระอริยสงฆ์จะบอกว่าเจาะลึกก็คงจะไม่ใช่นะเพราะว่าวันนี้เราจะมาดูความหมายอย่างคร่าวๆกันก่อนก็ได้นะครับ ว่าพระอริยสงฆ์หมายถึงใครบ้าง พระอริยสงฆ์หมายถึงนักบวชเป็นพระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาด้วยไหมหรือว่าจะเป็นพระสามเณรด้วยอะไรด้วยเป็นได้ไหมคือต้องบอกว่าเป็นได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นนักบวชไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นฆราวาสญาติโยมธรรมดาก็สามารถที่จะเป็นพระอริยบุคคลได้เพราะฉะนั้นพระอริยบุคคลจึงไม่ได้ผูกขาดแค่เป็นพระเป็น นักบวชเท่านั้นนะครับแต่หมายถึงเป็นฆราวาสญาติโยมด้วย ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องราวพุทธประวัติหรือว่าในธรรมบทที่เราเคยได้อ่านได้เรียนได้ศึกษามาเนาะก็จะมีหลายๆคนหลายๆท่านที่เป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาเป็นญาติโยมธรรมดาเนี่ยแต่บรรลุเป็นพระโสดาบันก็มีบรรลุเป็นพระสกิทาคามีก็มีบรรลุเป็นพระอนาคามีก็มีหรือจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็มี ตั้งแต่พระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีเนี่ยไม่ค่อยสงสัยกันเพราะว่าฆราวาสญาติโยมเนี่ยก็ก็บรรลุได้เนาะแต่ฆราวาสที่บรรลุเป็นพระอรหันต์มีไหมก็ต้องบอกว่ามีนะบางทีมีหลายองค์ด้วยแต่องค์ที่เด่นๆชัดๆเลยก็คือพระพาหิยะทารุจิริยะพระพาหิยะทารุจิริยะเอาทำไมเรียกว่าพระล่ะทำไมบอกว่าเป็นฆราวาสแล้วเรียกว่าพระเพราะพุทธเจ้าเนี่ยใช้คำว่าพระและพุทธเจ้าเนี่ยปฏิให้พระสงฆ์แล้วก็ ฆราวาสทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติกับท่านเหมือนกับพระเลยแล้วเรียกท่านว่าเป็นพระด้วยนะนะพาหิยะทารุจิริยะเนี่ยก็บรรลุธรรมตั้งแต่ตอนที่เป็นฆราวาสบรรลุได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าบรรลุธรรมได้เร็วจัดที่สุดเพราะว่ายืนฟังธรรมะกับพระพุทธเจ้าแป๊บเดียวเท่านั้นเองบรรลุเลยแล้วก็ ตั้งใจที่จะบวชกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยให้ไปแสวงหาบาตรหาจีวรหาเครื่องบริขารอะไรต่างๆปรากฏว่าท่านน่ะชาติปางก่อนไม่เคยทำบุญกับบาตรกับบริขารกับจีวรหายังไงก็หาไม่ได้ในที่สุดนะครับก็ถูกแม่โค ลูกอ่อนนะขวิด นิพพานนะพระพุทธเจ้าก็ให้คนไป นำสรีระสังขารของท่านมาปลงสรีระสังขารแล้วก็เก็บอัฐิของท่านไว้ บรรจุไว้ในสถูปเจดีย์ให้บุคคลทั่วไปเนี่ยเขาได้เคารพบูชาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า แม้แต่ฆราวาสญาติโยมเนี่ยท่านไม่ได้บวชเลยนะท่านเนี้ยไม่ได้บวชเลยแต่ท่านนิพพานเป็นพระอรหันต์ทำไมต้อง นิพพานทำไมถึงไม่มีชีวิตยืนยาวต่อไปหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ท่านหาจีวรไม่ได้แล้วก็มีมีเวรกับแม่โคตัวนั้นแต่จริงๆเนี่ย หลักใหญ่ใจความจริงเลยก็คือสภาวะคุณธรรมชั้นสูงของความเป็นพระอรหันต์น่ะ คือเพศของฆราวาสเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับได้ เพราะว่าคุณธรรมชั้นสูงระดับพระอรหันต์เนี่ยต้องเป็นอุดมเพศคือเป็นนักบวชเท่านั้นถึงจะครองครองคุณธรรมชั้นสูงอันนี้ไว้ได้ ถ้าคนที่เป็นฆราวาสนะไม่เกินสามวันเจ็ดวันบรรลุอรหันต์แล้วไม่เกินสามวันเจ็ดวัน ก็จะนิพพาน มีเหตุให้ต้องนิพพาน เพราะว่าเพศภาวะไม่สามารถที่จะรองรับคุณธรรมชั้นสูง โดยความเป็นพระอรหันต์นี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงพระอริยบุคคลจึงหมายถึงทั้งนักบวชทั้งฆราวาสญาติโยมได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าฆราวาสบรรลุธรรมนี่มีไหมมีแน่ๆนะครับ แล้วก็เป็นพระอริยบุคคลด้วย พระภิกษุเนี่ยบวชบวชโกนหัวห่มผ้าเหลืองแท้ๆบางทียังได้เป็นแค่สมมุติสงฆ์ ฆราวาสญาติโยมเนี่ยบางทีมีวาสนานะครับมีบารมีที่สะสมมาอาจจะได้ศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติจนกระทั่งได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามี และเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นบทสวดที่เราไหว้พระสงฆ์กันเนี่ย คือพระสงฆ์ที่พูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยเนี่ยพระสงฆ์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสมมุติสงฆ์แค่นั้นนะครับ หมายรวมด้วยแต่ว่ามันก็เฉียดเฉียดนะแต่ว่าหมายถึงพระอริยบุคคลสี่จำพวกนี้นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษท่านนี้นะครับและไม่ได้หมาย รวมไม่ได้หมายเอาเฉพาะพระหรือว่านักบวชเท่านั้นนะหมายรวมถึงฆราวาสญาติโยมที่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลด้วย เพราะฉะนั้นพระอริยบุคคลที่เราไหว้กันในในบทสังฆคุณนะเราไหว้ทั้งฆราวาสทั้งพระสงฆ์ที่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้มาพูดประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ปูเรื่องมาประมาณเท่านี้เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วก็อยากจะฟังต่อเนาะวันนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ